เห็นดอกไม้ร่วงเช้านี้ก็นึกถึงว่าเวลาเรารุ่งเรืองก็อยากมีคนรู้จักเรา แต่เวลาพอเราตกต่ำไม่มีคนเอา ช่วงนั้นเราอาจจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ในช่วงเวลาแบบนี้จริงๆนะโยม ในช่วงที่เราจะต้องตกต่ำลงมาเนี่ยตอนที่ชีวิตมันไม่ได้สั่นไหวเหมือนกับดอกไม้ที่อยู่ข้างบนเนี่ย เวลาพอถูกลมพัดมาเนี่ยเขาก็จะไหวไปไหวมานะซึ่งเป็นช่วงที่อาจจะไม่เห็นตัวเองได้จริงๆมากเท่ากับตอนที่มาอยู่นิ่งๆข้างล่างก็ได้ ถ้าหากว่าเราเห็นดอกไม้นิ่งๆตรงนี้ก็อาจจะพิจารณาได้ว่า บางช่วงเนี่ยที่ได้อยู่กับตัวเองที่ไม่มีคนเขามองมีแต่คนเขาคิดจะเหยียบย่ำไปมาแบบนี้ ความนิ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้เห็นตัวเองมากกว่าการที่สั่นไหวอยู่ข้างบน มีแต่ลมเชิดชูมีแต่มีแต่ตัวแมลงมาตอม จนบางทีก็อาจจะลืมมองดูตัวเองก็ได้ว่า เราเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องร่วงหล่นลงมา พอมาถึงวันที่คนต้องมาเหยียบย่ำ ก็จะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่มีแค่ แมลงมาเชยชมหรือว่าลมที่มาดมดอมพัดไปมาสั่นไหวจนลืมที่จะมองตัวเอง แต่ดอกไม้ร่วงลงมาก็คงจะเป็นข้อเตือนใจว่าไม่แน่นะ ในวันที่เราจะได้เห็นตัวเองชัดๆคือวันที่ เรา ต้องมาอยู่นิ่งๆข้างล่างตรงนี้ สุดท้าย ก็จะถูกเหยียบย่ำไปมา และก็จะเข้าสู่สภาวะของความแก่ชราล่วงโรย กลายเป็นเศษดอกไม้แห้งๆสีดำๆที่พื้นเต็มไปหมด ก็ขอเป็นข้อคิด ว่าอาจจะไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ล่วงลงมาก็ได้ อาจจะต้องพิจารณาตั้งแต่ข้างบนเพื่อจะได้มีเวลามากขึ้นในการพิจารณาว่าชีวิตนี้ มันอาจจะใกล้ถึงเวลาที่จะล่วงหล่นลงมาอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะโยม ธรรมะเช้านี้บิณฑบาตผ่านมาก็เห็นดอกไม้ร่วงที่โรงเรียน ขอเจริญพร